สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนพี่น้อง มื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก ใส่อีปูนาบ้านเฮาเลย บ้านๆ เลย แล้วก็มื้อนี้ได้นี่พี่น้อง ทอดปลาหลดพี่น้อง ไปย่างตลาดมื้อเช้าได้ปลาหลดมาพี่น้อง อู้ แต่แซ่บคัก ยากเด้อพี่น้องสิได้กินปลาหลดนี่เด้อ ย่างตลาดอีสานบ้านเฮานี่พี่น้อง ปลาหลดแกล้มกับส้มตำ โอ้ ถืกกันคัก ตำใส่บักกอกบัดนี้พี่น้อง หน้าหนาวบักกอกกำลังไอ้สุก กินกับทอดปลาหลดพี่น้อง ผักแกล้มมันก็สิมีบักแตง ผักกาดหินเนาะพี่น้อง นี่ผักกาดหิน อันนี้ผักกาดน้อยอยู่พี่น้อง น่าจะแม่นผักกาดน้อย ผักกาดซ้อมดอก แต่ว่ามันต้นน้อยๆ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามให้ฝนนำเด้อค่ะ มา มา บัดนี้มากินนำกัน มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวมากระติบหนึ่งพี่น้อง เอาไว้ข้างล่างเด้อ มันเต็มโต๊ะเลย มันเคียงพี่น้อง มา บัดนี้แซ่บๆ นำกันเด้อ ปลาหลด โตกำลังพอดีพี่น้อง อีปูนาพี่น้อง ลมเห็นบ่พี่น้อง ลมใบไม้ข้างหลังปลิวแว่นๆ หน่อยนึง หนาว ใส่เสื้อแขนยาว นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ตำใส่บักกอก ผักกาดหน่อยพี่น้อง เอิ้นหยังผักหยังแม่บุ กินเป็นอย่างเดียวเลยพี่น้อง เอิ้นผิดเอิ้นถูกขอโทษขออภัยเด้อ ตำใส่บักกอกแซ่บพี่น้อง น้ำมันจะเป็นดำๆ พี่น้อง สีสัน คันตำใส่บักกอก มันจะดำ บักกอกสุก หน้าหนาวนี่ก็ต้องเริ่มสุก มื้อนี้ตำเองพี่น้อง ตำบ้านๆ ตำใส่บักกอกแซ่บๆ เลย มาเด้อ มากินกับฝนพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ โอ้ ลืมพี่น้อง ได้ต้นหอมมานำ ต้นหอมมากินแกล้มนำ ลืมคาว เพิ่นเฮ็ดแดดเดียวพี่น้องเห็นบ่ ปลาหลด ตากแดดเดียว แดดเดียวหรือสองแดดกำลังบ่ กำลังแห้ง แห้งพอดีพอดีอะพี่น้อง หมักมันเรียบร้อย ฮู้บ่พี่น้องเพิ่นขายโลจักบาท โลละ 600 พี่น้อง ปลาหลดเนี่ย บ่ได้กินง่ายๆ เอ้ย พี่น้องต้องมีเงินซื้อเพิ่นเด้อ โลละ 600 แต่ก็บ่เอามานั่น บ่เอามาพอโลดอกพี่น้อง มันสิหลายโพด <laughs> ตั้ง 600 แหมพี่น้อง ซื้อมา 4 ขีด โลละ 600 ซื้อมา 4 ขีด ขีดละ 60 พี่น้อง ผักกาดหิน หอม ก็สิเป็นเนื้อกรอบๆ พี่น้อง ทอดบ่แห้งคัก ของทอดแห้งคักมันสิไหม้ มื้อนี้บรรยากาศหน้าบ้านเลยพี่น้อง มื้อนี้ ยามกลางเว็น นั่งอยู่หน้าบ้าน แดดก็สิมีแหน่พี่น้อง เห็นบ่ข้างหลังของฝน มื้อนี้สิแดดแฮงแหน่จักหน่อย แซ่บคัก ตำบักหุ่งใส่อันบักกอกพี่น้องเอ้ย คือกว่าอยู่บ้านนอกเนาะ หนาเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง ตำบักหุ่งกินอยู่กระท่อม เถียงนาน้อย เสียงรถแล่นหน้าบ้านพี่น้อง นั่งอยู่หน้าบ้าน นั่งกินอยู่หน้าบ้านผู้เดียว อยู่บ้านกับน้องเฟ้ น้องเฟ้เล่นอยู่ในบ้านนี่เนาะ ขาอีกระปู มักมักเลยพี่น้อง ขาอีกระปูนาแหม หมากแตงก็ได้มา แต่ยังบ่กินดอกพี่น้อง ผักแนวอื่นก่อน แซ่บพี่น้อง ตำใส่บักกอก โอ้ย แซ่บปานใด แซ่บปานใดเนาะพี่น้อง ใส่บักกอกนำ แต่กี้ฝนกินบ่เป็นนี่พี่น้อง ปลาหลด ตะกี้ ว่ามันเสียงน้องเฟย ตะกี้ฝนกินปลาหลดบ่เป็น แฟนเพิ่นว่าแซ่บเด้ เพิ่นว่าแซ่บเด้ ลองกินเบิ่งว่าซั่น แฟนบอกให้ลองกินเบิ่งมื้อทอด ก็เลยลองกินเบิ่งพี่น้อง แซ่บ มันแซ่บก็เลยกินมาแต่ใดเลยบัดเนี่ย แต่กี้บ่กิน ปลาหลด มันแซ่บ แซ่บกว่าเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง มันหอมๆ แหม ได้ขาอีปุยแล้วพี่น้อง นี่ก็แซ่บพี่น้อง กินกับป่นก็แซ่บ ผักกาด ผักกาดหน่อย ต้นน้อยๆ น้ำใส่พี่น้อง แสงมันสิส่องๆพี่น้อง แสงมันส่องภาพก็สิเป็นจืดๆแหน่จักหน่อย แดดแฮง บักแตงจักบาทพี่น้อง มากินตัวน้อยๆพี่น้อง กินให้เบิดเด้อ ทั้งหัว ทั้งหัวทั้งหางพี่น้อง มันแพง กินให้เบิดทั้งกระดูกเด้อ มันกินได้ทั้งกระดูกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันตากแดดมันแห้งแล้ว คันผู้ใดมักกรอบก็ทอดกรอบกว่านี้ก็ได้พี่น้อง กินได้ทั้งกระดูก ขาอีปูพี่น้อง ใส่มือคือเก่าแล้วพี่น้อง จั่งคัก ผักสดๆพี่น้อง เบิ่งฮากมัน ถอนมาใหม่ๆเลย ซื้อตลาดเพิ่น กำละ 10 บาท ได้หลายเติบอยู่กำหนึ่ง ผักบ่แพงปานใดพี่น้อง แต่ว่าบักเขือเทศอยากแพงแหน่จักหน่อยพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดบ่รู้สิแพงบ่ แต่ว่าตลาดบ้านคนน่ะ 10 บาทได้สี่หน่วยพี่น้อง 10 บาทได้สี่หน่วย ถืกหน่วยละ 2 บาทกว่าบ่พี่น้อง 2 บาท 25 สตางค์บ่ ใช่ปะ แพงอยู่ เสียงน้ำพี่น้อง น้ำมันทำงาน อิหยังก็ เขาเอิ้นหยังก็ ถังปั่นน้ำมันไหม เวลาคนเปิดน้ำมันก็จะดัง มันจะมีเสียงรบกวนอะไรเด้อพี่น้องอยู่หน้าบ้าน ต้นหอมก็บ่แพงปานใด เริ่มถูกมาแน่แล้ว ช่วงแพงก็แพงแพงในต้นหอมพี่น้องเอ้ย ซื้อ 5 บาทได้น้อยหนึ่ง นั่นแหละครับ สดหนัก มันเริ่มเย็นแล้วมั้ง ที่เหนียวๆ เนี่ยเลยพี่น้อง มันถึงอากาศ อากาศเป็นหนาวๆ แน่มื้อเนี่ย เย็นๆ คำใหญ่ๆ นำกันพี่น้อง ผักอันนี้ก็กินแล้วอยู่ ผักกาดหินพี่น้อง แต่สิบ่มัก บ่มักปานใดคือผักกาดน้อย มันสิแซ่บกว่า แต่ก็กินได้คือกัน ผักกาดหินก็ได้ ก็ผักขาว หลม โอ้ คักอยู่พี่น้องมื้อนี้ อาหารบ้านๆ เลย แซ่บ ถืกกันคัก ทอดปลาหลดกับไอ้ตำบักหุ่งใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย แกล้มผัก แกล้มผักบ้านๆ เฮาเลยนี่ ผักกาดขาว ผักกาดหินพี่น้อง เอ้ย ผักกาดน้อย ก็เอิ้นอีกอย่างหนึ่ง ผักกาดหยังบ่พี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่หืน กินกับป่นปลามันสิแซ่บเนาะ หมาน้อยพี่น้อง หมาน้อยนั่งเฝ้า แดดดีคักพี่น้องมื้อนี้ แดดจ้าเลย หน้าหนาวเป็นแดดใหม่ๆ นะพี่น้อง พาพี่พาน้องมากิน โอ้ อาหารพี่น้องมันถืกใจคัก ทอดปลาหลดแซ่บ กับตำบักหุ่งถืกกันคัก ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ฝนนำเด้อค่ะ นี่ล่ะ มื้อนี้ก็พามานี่ล่ะ แซ่บๆ นำกัน ทอดปลาหลดกับตำบักหุ่งใส่บักกอกใส่อีปูนาพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก กับแกล้มผัก ผักแกล้มเฮาก็หลายอย่างพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง กินโดนเติบบัดเดี๋ยว ก็สิลาพี่ลาน้องไปเด้อ มื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพามากินอีหยังแซ่บๆ อีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆ เฮานี่ล่ะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ พ้อกับฝนคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ